ใครอยากเป็นทหารก็มาดิอยากเป็นทัพไหน1 2 3 4ถ้าไม่รู้ต้องทำไงก็ให้ไปถามสารดีสมัครออนไลน์หรือจะเดินมาที่นี่ถ้าอยากจะเป็นก็ขอให้มาอย่างเร็ว
สวัสดีค่ะ พบกับเรารด.so จึ้งวันนี้เราอยู่โรงเรียนแห่งความฝันของน้องๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คือพิทักษ์เอกราช รักษาความมั่นคงดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่นี่โรงเรียนนายสิบทหารบก บ้านแห่งเกียรติยศ ซึ่งวิธีการจะได้เข้ามาอยู่โรงเรียนนายสิบทหารบก ก็มีอยู่หลายวิธี แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับนักเรียนนายสิบทหารบก ที่มาจากทหารออนไลน์ มาทำความรู้จักกับน้องๆกันค่ะ
แข็งแรงแบกปืนไปบุกตึกกลางค่ำกลางคืนทำไมให้เรานอนดึกรีบนอนเลยได้เก็บแรงเอาไว้ฝึก
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพันเอกพงศลิศ พวังคนันท์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการสัสดี จะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ การได้มาของทหารกองประจำการ หรือที่เราเรียกว่าพลทหาร มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ตามมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร 2497 ชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายมีหน้าที่ รับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน กรรมวิธี ในการรับ บุคคลเข้าเป็นทหารกองประจำการมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธี นะครับ วิธีแรกคือ การเรียกมาตรวจเลือกสำหรับบุคคลที่อายุ 21 ปีในห้วงเมษายนของทุกปีนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ในปัจจุบัน เรามีการดำเนินการ รับสมัครและการคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ผ่านระบบออนไลน์ หรือเรียกง่ายๆนะครับว่าพลทหารออนไลน์ เมื่อปลดประจำการไปแล้วหากน้องๆคนใด มีความประสงค์ที่จะบรรจุเข้ารับราชการทหาร นะครับเป็นนักเรียนใน10ทางกองทัพบกเราเองก็ มีการพิจารณาโควต้าสำหรับน้องๆที่มาจากทหารกองประจำการอยู่ที่อัตราส่วนคือ 80 ต่อ 20 ก็ยังได้รับโอกาสเพิ่มเติม มากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในกองประจำการ
อยู่กันสุขสบาย Yeah เสียงนกหวีดดังปลุกเรียกให้เราตื่นดังปี๊บปี๊บปี๊บจะเหนื่อยเพียงไหนก็ให้มันสู้กับชีวิตอาบน้ำล้างหน้าแล้วไปต่อให้เร็วนิดกินข้าวกินน้ำพอถึงเวลาก็เรียกฟิตด้วยการฝึกเขาตอนทำหน้ากระดานแต่ว่าเราเรียนฝึก
ตายไปโดยไม่ทำอะไรเลยมันรู้สึกว่างเปล่า แต่ถ้าทำสักอย่างก่อนตายก็รู้สึกมีความสุขครับ ถ้าคุณรักประเทศก็มาเลยครับ
อยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กนะครับ
ก็ครอบครัวสนับสนุนครับ เพราะว่าจะได้เพื่อโควต้าพลทหารไปสอบนายสิบครับ แล้วก็ไปต่อยอดนายร้อยครับ
อยากสู้สักตั้งหนึ่งครับ เพื่อชาติครับผม
เชิญชวนวัยรุ่นที่อายุครบนะฮะให้ช่วยกันสมัครเข้ามาเพื่อเป็นทหารรับใช้ชาติ
ออกกำลังกายหมอดูแลตอนที่ไม่สบายที่อยู่ที่กินโพสเฟได้ไม่อายช่วยไปชวนน้องที่เป็นลูกผู้ชายสองเท้าเดินมามือลูกกระเป๋ายังท้าทายบอกเขาไปเลยถ้าต้องไปรบกูยอมตายปกป้องสถาบันป้องกันอธิปไตยให้พี่น้อง
ความฝันสูงสุดของผมคือการเป็นทหารครับ ตัดสินใจจะทำความฝันให้เป็นจริงครับ เลย สมัครทหารออนไลน์ก่อนครับ ก่อนที่จะมาเป็นนักเรียนในสิบทหารบกครับ เพราะว่าผมอยากจะปกป้องคนอื่น และดูแลประเทศชาติครับ
มีความฝันไว้ตั้งแต่เด็กแล้วครับว่าจะต้องรับราชการให้ได้ครับ ก็เลื่อนไปเจอโพสต์ของกองทัพบกเนี่ยครับ สมัครพลทหารออนไลน์ครับผมเลยสมัคร
อยากจะสานฝันให้กับตัวเองในวัยเด็กครับ เมื่อผมได้รับโอกาสมาแนะนำสมัครทหารออนไลน์ถึงกับที่บ้านครับ ผมเลยเลือกตัดสินใจสมัคร
ก็มาดิอยากเป็นทัพไหนอัน1 2 3 4ถ้าไม่รู้ต้องทำไงก็ให้ไปถามซาเตอร์เดสมัครออนไลน์หรือจะเดินมาที่นี่ถ้าอยากจะเป็นก็ขอให้มาอย่างเร็วเรียน
ตอนนี้ทุกท่านคงทราบกันแล้วนะคะ ว่าการได้มาซึ่งทหารกองประจำการ หรือที่เราเรียกว่าพลทหารว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงสิทธิต่างๆ และโอกาสที่ได้รับจากการเป็นพลทหารออนไลน์ สมกับคำพูดที่ว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด